หวัดนครราชสีมา ประมาณพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ขณะนั้นยังเป็นป่าดงหนาทึบ สัตว์ต่างๆ เช่นนก ไก่ป่า หมูป่า รวมทั้งเสือ หมี ช้าง และสัตว์ที่ดุร้าย ยังมีอย่างชุกชุม อาชีพของชาวบ้าน คือการทำไร่เลื่อนลอย ปลูกพืชล้มลุก เช่น พริก มะเขือ แตงโม แตงไทย ข้าวโพด ข้าวฟ่าง ถั่วงา และทำนา อากาศฤดูร้อนจะร้อนจัด ฤดูหนาวจะหนาวจัด ฤดูฝนฝนจะตกน้อย ตาคำยายมี สองสามีภรรยา ภูมิลำเนาอยู่บ้านกุดพิมาน เป็นคนแรกที่มาทำไร่เลื่อนลอย ณ หมู่บ้านแห่งนี้ บนเนื้อที่ประมาณแค่ สองถึงสาม งาน ทั้งสองเดินทางมาตอนเช้า และจะกลับไปยังหมู่บ้านกุดพิมานในตอนบ่ายๆ เพราะหากกลับค่ำก็กลัวภัยจากสัตว์ดุร้ายต่างๆ ทั้งสองสามีทำอยู่อย่างนี้เป็นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปี ประมาณพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ ตาคำยายมีจึงได้อพยพมาอยู่ณที่แห่งนี้อย่างถาวร ในการอพยพครั้งนั้นมีลูกหลานอพยพติดตามมาด้วยประมาณ สี่ถึงห้า ครอบครัว และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่แห่งนี้ว่า บ้านไร่ยายมีหรดีกุดพิมาน ต่อมาคำสร้อยต่อท้าย หรดีกุดพิมานได้หายไปตามกาลเวลา คงเหลือเฉพาะคำว่าบ้านไร่เท่านั้น ดินแดนหลวงพ่อคูณ เพิ่มพูนวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
วัดบ้านไร่เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เดิมเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆที่มีมาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกในช่วงรัชกาลที่ห้า ก่อนจะมีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อคูณปริสุทโธเป็นพระที่มาจากครอบครัวที่ยากจนมีบิดาชื่อนายบุญฉัตรพลกรังมารดาชื่อนางทองขาวฉัตรพลกรัง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันสามคนคือ นางคำมั่นวงการจนะรัตน์และน้องคนเล็กชื่อนางทองหล่อจันเพ็งเมื่ออายุสิบแปดปีก่อนหลวงพ่อคูณจะบวชได้มาฝึกเป็นหมอเพลงโคราชครั้งหนึ่งหัดเป็นหมอเพลงอยู่นั้นหลวงพ่อได้พบรักแรกและรักสุดท้ายกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าลำพึง ได้แต่แอบรักอยู่ข้างเดียวแต่ก็ไม่กล้าบอกไปเก็บไว้ในใจตลอดเวลา ครูสนครูเพลงของหลวงพ่อคูณได้แต่งเพลงให้หลวงพ่อคูณจนเกิดเป็นบทเพลงหนึ่งขึ้นมา
บัดว่ารูปคนอื่นเขาคือหมื่นคือขุนบัดว่ารูปไอ้หมอคุณนี่คือลิงคือข้างลิงคือข้างรูปร่างไม่คือใครมันอย่างเขาก่อไฟ ยังคือคน ไม่ทำเบี่ยงทำบายก็ยอมไม่ทำบ่อยเมื่อครั้งยังเป็นเด็กน้อยก็ทำหนักทำเบา ว่าผีเอ๋ยเมื่อไรจะมากินข้า อยู่ได้ก็ชิงแต่หมา กินเขาเสือใหญ่เท่าควายเมื่อไรจะกิน เนื้อคู
เมื่อหลวงพ่อคูณมีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดมีจิตศรัทธาที่จะบรรพชาอุปสมบทและตั้งใจจะบวชสักสามพรรษา แต่เมื่อคุณคิดถึงภาพในอดีตตั้งแต่วัยเยาว์เห็นความยากลำบากของท้องถิ่นทุรกันดารในบ้านเกิดเมืองนอน จึงคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ทำอย่างไรจะช่วยคนเหล่านี้ให้พ้นทุกข์ได้ หลวงพ่อคูณจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะอุทิศกายถวายชีวิตเพื่อบวรพระพุทธศาสนาตลอดไป แต่ถึงกระนั้นหลวงพ่อก็ยังคอยเกื้อหนุนครอบครัวตลอดเวลาเช่นกัน หลวงพ่อคูณจำพรรษาที่วัดบ้านไร่ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลังจากนั้นพศสองพันห้าร้อยสิบสอง หลวงพ่อคูณได้ย้ายไปจำวัดสักแก้วในจังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระภาวนาประชานาถหรือหลวงพ่อนุชฝากตัวเป็นศิษย์ตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมาหลวงพ่อคูณได้จาริกจำพรรษาณวัดต่างๆทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางและภาคตะวันออกเป็นเวลาเกือบสองทศวรรษก่อนจะกลับมายังมาตุภูมิในวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา แม้จะวาระสุดท้ายของชีวิต หลวงพ่อก็ยังสอนให้ทุกคนจงทำแต่ความดี